ช่วงนี้เฮ็ดทิ้งช่วงนะคะ แม่หนุ่ยก็เลี้ยงลูก 100% เลยค่ะช่วงนี้ มาหัวรอ สวัสดีครับหรือยัง ชุดพ่อใหญ่ วันนี้ใส่ชุดกีฬานะคะ <laughs> กางเกง <laughs> อีกางเกงคือขาดวะ ไอ้เยอะ <laughs>
นี่ก็ก่อน
อินดีแต่วะ ขาดบ่ข้างนี่
ขาด
ไม่ขาด
ไม่ขาด
ทำไมหน้ามอมแมมจังครับ ลูกพี่
ไม่
เอาไหนยืนสิ อยู่ข้างล่างบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ฝนตก จื้น จื้น ถ้าอยู่ข้างล่างแล้วน้องจัดเปิดเขาสิเล่นบวกน้ำ เลยต้องพาขึ้นมาเทิงๆ มึงเฮ็ดพี่
น้อง
ไปพี่มึง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะคะ มื้อนี้มาถ่ายอัปเดตอีโตงให้เบิ่งค่ะ อีโตงก็จะแม่นตายหลายหลายพี่น้องเอ้ย ฝนตก มันตกทุกมื้อเอาโลดค่ะ ฝนมันตกกลางคืน ก็จื้น ขี้ก็เก็บให้ทุกมื้อเด้อล่ะ เบิ่งค่ะ มีอย่างหนึ่งที่หนุ่ยสิให้เบิ่ง ในห้องไข่อีโตงอยู่ค่ะ เนี่ย สังเกตในกองทรายนี่เด้อค่ะ อันนี้ฮู้ๆ นี่ เห็นบ่ เห็นฮู้ๆ นี่บ่คะ นี่เพิ่นกำลังแหย่ทดสอบประสิทธิภาพ ว่าสิไข่ลงไปได้บ่เด้อค่ะ ส่วนที่เพิ่นไข่ไว้แล้วนะคะ มันสิขึ้นเป็นขวยๆ จั่งซี้ เห็นขวยบ่คะ ถ้าเฮา นี่สิโกยขวยให้เบิ่ง เนี่ย เฮาสิพ้อไข่เขา นี่ ไข่เขาอยู่ในนี้ค่ะ ปิดไว้ นี่ก็อีกหนึ่งขวยค่ะ เป็นขวยๆ เด้อค่ะพี่น้อง อีกจักพักหนึ่งจั่งสิ อีกจักพักหนึ่งจั่งสิโกยไข่เด้อค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งขวยค่ะ เป็นขวยๆ ได้พี่น้อง ถ้าสังเกตด้วยตาเปล่าบ่เห็นดอก เว้ย ถ้าสังเกตผ่านกล้องบ่เห็น นี่ก็อีกไข่หนึ่งนี่ นี่ แล้วจักพักหนึ่งจะสิมาโกยไข่ค่ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็คือไข่ในผืนเด้อ นี่มาเก็บมาไว้นี่ ไข่ใส่ผืนนะค่ะ อาจสิเป็นว่าอุณหภูมิในทรายที่หนุ่ยเอาไว้ให้เพิ่นน่ะ มันบ่ทันดี เพิ่นก็เลยบ่ไข่จั่งซี้นะคะ แล้วตัวนี้เฮ็ดใหม่ค่ะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็บ่ได้เก่ง บ่ได้ฮู้ทั้งเบิดนะคะ หนุ่ยก็ลองผิดลองถูกของหนุ่ยไปเรื่อย จับคู่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจับคู่กันอยู่นะคะ หลังจากจับคู่เขาไข่ไปแล้วหนึ่งรอบ หนูเอาไข่เขาหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็รอให้เขาจับคู่อีกรอบหนึ่ง เอาไข่อีกรอบหนึ่งจั่งสิจำหน่ายตัวมันเด้อค่ะ ให้มันได้หลายที่สุด ไปค่ะ อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว อีกแล้วค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยเด้อค่ะ ลมก็เริ่มมาแล้วนะคะพี่น้อง
ขอให้ลมพัดหนึ่ง รอบหนึ่ง รอบหนึ่งเด้อค่ะ มาเต้นตรงนี้สิจ้า น้องจัมเปอร์นะ เร็ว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 